ไปฟังเฉลยกันดีกว่าครับ
สำหรับเรื่องที่หนึ่ง บัตรจอดรถหายเนี่ย ถ้าจะต้องมาคิดเงินคิดทองถึงห้าร้อยกันเลยเหรอ ต้นทุนกระดาษใบหนึ่งจะเท่าไหร่กันเชียว แล้วลองคุยกับเขาก่อนว่าไอ้เรายินดีจ่าย แต่ขอให้ราคายุติธรรมหน่อย ไม่ก็ให้เขาแสดงหลักฐานมาให้ดูว่าทำไมต้องห้าร้อย เขาไม่มีสิทธิ์ไม่ให้เราออกนะ ถือเป็นการกักขังหน่วงเหนี่ยว ท่านผู้ชมก็สามารถเอารถออกไปทำธุระตามสะดวก ไปได้เลย ไปก่อนเลย แต่ก็ต้องระวังนะ เพราะทางเขาก็สามารถฟ้องกับท่านผู้ชมได้เหมือนกัน ที่ดันไปทำข้าวของเขาชำรุดเสียหาย ส่วนเรื่องที่สอง เรื่องรถหายใครรับผิดชอบ มันก็ขึ้นอยู่กับว่าที่จอดรถนี้เขาสร้างมาเพื่ออะไร ถ้าเอาไว้อำนวยความสะดวกให้คนมาจอดรถฟรีไม่มีผลประโยชน์อะไรก็แล้วไป เจ้าของก็ไม่ต้องรับผิดชอบ ถือว่าเอารถมาจอดเองแต่ถ้าเจ้าของมีผลประโยชน์อยู่แล้ว เช่น มีการเก็บตังค่าจอด หรือต่อให้ไม่เก็บค่าจอด แต่เป็นการสร้างที่จอดเพื่อให้คนมาใช้บริการสถานที่ตัวเองให้สะดวกขึ้น อย่างเช่นพวกห้างสรรพสินค้าหรือโรงแรม ก็ถือว่าเป็นการบริการเพื่อจูงใจลูกค้า ยังไงก็ต้องรับผิดชอบ แต่อย่าลืมดูด้วยนะว่าเรายังเก็บบัตรจอดรถไว้กับตัวหรือเปล่า ถ้าเก็บไว้ก็เรียกเอาผิดทั้งเจ้าของอาคาร ทั้งบริษัทรักษาความปลอดภัยรวมถึงยามที่ละเลยในหน้าที่ที่ปล่อยให้รถออกไปทั้งทั้งที่ไม่มีบัตรได้ แต่ถ้าดันลืมบัตรจอดรถเอาไว้ในรถที่ถูกขโมยไปอีกก็จบกัน งานนี้ก็ รับผิดชอบรถตัวเองด้วยนะ